มาแล้วครับ ขบวนสี่หนึ่งแปดนะ อ่ากำลังจะผ่านจุดตัดหนองบัวนะครับ มาเราดูขบวนนะครับ วันนี้ได้อัลสตอมสี่หนึ่งสามศูนย์ทำขบวนสี่หนึ่งแปดมานะครับผม ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนออกจากสถานีอุดรธานีนะครับ มาเราดูได้เลยนะครับ มาแล้วครับ แปลกใจยิ่งเนาะคนไทย ยิ่งเจอไม้กั้นแทนที่จะชะลอยิ่งเร่งความเร็วเข้าไปอีก นี่แหละครับ คนเขาก็ไม่อยากจอด รอสองนาทีสองนาทีสามนาทีไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับผม เพราะถ้ามันพลาดมามันจะเจออะไรหนักกว่านี้นะ ก็ แค่นี้แหละครับผมมาดูขบวนต่อนะ ขบวนสี่หนึ่งแปดวันนี้ ช้าสี่นาทีนะครับ เข้าอุดรสี่ศูนย์ จริงๆ จริงๆสี่หนึ่งแปดต้องออกสี่ศูนย์นะแต่แต่เข้าสี่ศูนย์ มาแล้วมาแล้ว กำลังจะเข้ารางประธานนะ
กว้างสี่หนึ่งแปดออกอุดรสี่สี่ครับ
ได้ยินเสียงประกาศชัดเจนเลยครับ
สี่หนึ่งแปดสี่สี่นครกว้างรับทราบ
มาแล้วมาแล้วกำลังเลี้ยวเข้ารางประธานนะครับผม นะ
ขาวหน้าผู้ ห้าห้าเก้าออกอุดรสี่ห้าครับ
น้องบัวสองสี่หนึ่งแปดมาแล้วครับ
จัดครับ
มาแล้วนะครับ อ่ะมาแล้วมาแล้ว เล็งออกมาแล้วนะครับ อัลสตอมสี่หนึ่งสามศูนย์นะครับทำสี่หนึ่งแปดมา ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ อ่า ค่อยๆเร่งออกไปนะครับผม รู้สึกว่าการออกตัวจะช้ากว่าคันไหนๆนะครับ เพราะปกติตรงนี้เสียงจะกระหึ่มแล้วเร่งเร็วกว่านี้นะ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ จะถ่ายที่เลยฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ